นี่จะเป็นขั้นตอนการ mix นะครับ เรียกว่า บดผสมเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นการ ผสมแบบหมาดนะครับ พอแล้วก็ใช้ความร้อนจาก ตัวหัวบด ในการให้ความร้อนกับส่วนผสม เพื่อให้ส่วนผสมในเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เป็นการ ดัดแปลงใช้จาก เครื่องบด เนื้อนะครับ ซึ่งลักษณะการแบบนี้ก็คือว่าการเอาไปใช้ ทำแบบครัวเรือนนะครับถ้าแบบอุตสาหกรรมใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับไม่เรียกว่าไม่ทันกินนะมันช้า อันนี้แบบ ครัวเรือนแบบครอบครัวทำเองนะครับ แต่ถ้าหลายๆครัวเรือนนะครับ แล้วก็ทำเป็น กำหนด inspection เดียวกันนะครับหลายๆครัวเรือน มันก็จะเป็นรูปแบบสหกรณ์หรือกลุ่มได้นะครับแต่ละกลุ่ม ทำถ่าน ส่วนผสมถ่าน บดถ่านอัดถ่านที่เป็น standard เดียวกัน แล้วมันก็สามารถเอามารวมกันให้เป็นจำนวนมากๆได้ แล้วแต่ละครัวเรือนก็ กำหนด อะไรเรียกปริมาณการผลิตของแต่ละครัวเรือนก็เป็นรายได้ใครรายได้มันไป ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปสร้างโรงงานใหญ่โต ของใครของมัน สหกรณ์มีหน้าที่ขายอย่างเดียวไม่ต้องสร้างโรงงานแล้ว โรงงานก็คือให้ สมาชิก เป็นคนลงทุนเอง นะครับแบบนี้ครับ อีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยอีกทางเลือกหนึ่ง